ทำไรสด
สวัสดีครับ
เป็นครั้งแรกนะก็มาอยู่ที่ดูไบกัน
แล้วก็มาลองเล่นสเก็ตกันตอนนี้
ก็ตอนนี้เวลากี่โมง
น่าจะประมาณ 4 ทุ่ม
จะ 4 ทุ่มที่นี่ปิดตั้งเที่ยงคืนแน่เป็นครั้งแรกใช่ไหมเล่นสเก็ต
5 ทุ่ม ใช่เป็นครั้งแรกที่เล่นสเก็ตถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆที่พี่ยุ้ยพามาเปิดโลก
เนี่ย มันสนุกมาก เรามาเปิดโลกตอนนี้เมืองไทยอาจจะดึกมาก
ดึกมาก
ยังไม่มีคนดู
ใช่
ใช่แต่มันสนุกมากเป็นครั้งแรกมันเก่งมากประมาณน้องเก่งมากเก่งมาก
แต่มันสนุกมาก
พี่ยุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าป้ายุ้ยกันรู้ป่ะที่ลานสเก็ตจริงเพราะว่าอายุ50แล้วไงประมาณว่าแบบมีคนดูหนึ่งคนตอนนี้เราอยู่ที่ดูไบใช่ไหม
ตอนนี้คนดู อยู่ลานสเก็ต
ก็อยู่ลานสเก็ตเป็นไงบ้างกับความรู้สึก
โอ้ครั้งแรกถือว่าแบบโอ้ท้าทายกับผมมากแล้วรู้สึกว่าขนาดเราไม่เป็นแล้วลองลงสนามดู
ใช่ไหม
เจ๋งเจ๋งดีแล้วก็ยังอยากเล่นเล่นต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยในครั้งต่อไป
เอ๊ะบอกพี่ยุ้ยพาเด็กมาทรมาน <laughs> มาเยี่ยมเด็กแล้วก็พาเด็กนักเรียนมาทรมานมีคนดู3คนแป๊บนึงไป
สวัสดีคนดู3คนนะครับ
พี่ยุ้ย นะ
สวัสดีครับ
บอกพี่ยุ้ยพาเด็กมาทรมาน <laughs> มาเยี่ยมเด็กแต่เราเด็กมาเล่นสเก็ต ทรมานไหม
ไม่เลยไม่เลย
สนุกใช่ไหม
ไม่เลย
ได้เดี๋ยว
สนุกสนุก
ให้ดู อ่าน เห็นไหมนี่ได้ครั้งแรกนี่ก็นี่ ครั้งแรกเลย พี่ยุ้ยเปลี่ยนกล้อง ไปใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห เฮ้ยครั้งแรกได้อย่างนี้นี่ บอกพี่ยุ้ยพาบอกว่ามาเยี่ยมเด็กๆที่ส่งมาเรียนพามาเล่นสเก็ต เป็นไงบ้างมันไหม
เยี่ยมเลย
บอกเอเจนซี่นี่ ใช่ไหม
เรา จะเล่นจนกว่า
เล่นสเก็ต
เราเป็นนักกีฬาให้ได้
ได้
ต้องฝากตัวกับพี่ยุ้ยแล้วแหละให้เที่ยวเข็นให้เป็นแบบนี้
รู้ ได้นู่นเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนพาอยู่นู่น พาน้องๆมาเล่นสเก็ตกันพี่ยุ้ยมาเยี่ยมน้องๆที่ดูไบนะที่ส่งมาเรียนที่ดูไบแล้วก็พามาเล่นสเก็ต เขาปิดเที่ยงคืนนี้บ๊ายบาย ประมาณว่ากระโดดหมุนตัวในอากาศที่ให้เพื่อนๆดู มีน้องดู9คน มีน้องดู9คนที่จากดูไบกันนะประมาณว่า พาน้องๆมาเล่นที่แบบนะ ขาสั่นใช่ไหมอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่แบบอ๋อเมื่อกี้พี่ถ่ายจากกล้องนี้ บอกพี่ยุ้ยพาน้องๆนะมาเล่นสเก็ต เป็นไงบ้างกลัว บอกพี่ยุ้ยพาน้องๆมาทรมาน เอาทรมานไหมอะประสบการณ์ใหม่พักก่อนไหมพักก่อนใช่ พักก่อน คนติดตาม13คนละเป็นไงบ้างกับการเล่นสเก็ตครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
มันเหมือนแบบไม่เคยทำอะไรมาก่อนมัน challenge ตัวเองเหมือนกันนะถึงมันจะแบบว่า
เดี๋ยวลงมาอีกรอบไหม
ถึงมันจะเก๊ๆกังๆ
เดี๋ยวต้องมาอีก10 รอบ ได้ไหมเนาะพามาเยี่ยมน้องๆเมื่อกี้พาไปกินข้าวนี่พามาเล่นสเก็ตทรมานไหม ทรมานนะ
อยากประสบการณ์ใหม่ค่ะเปิดประสบการณ์
ใช่ไหม ได้โอเคบอกวันนี้มาเยี่ยมน้องๆที่ดูไบแล้วที่พามาเล่นสเก็ตกัน โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกัน